คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคุณลุงท่านหนึ่งที่มาขอข้าวมันไก่ร้านผมอยู่เป็นประจำนะครับและทุกครั้งที่แกได้ข้าวมันไก่จากผมไปแล้วแกก็จะยกมือไหว้แบบนี้เป็นประจำนะครับทำเอาตัวผมเองต้องยกมือไหว้รอลุงไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากให้คนสูงอายุต้องมาไหว้เรานะและขนาดตัวผมเองนะครับบอกกับคุณลุงว่าไม่ต้องยกมือไหว้ผมหรอกลุงและลุงก็ตอบกลับว่าก็เฮียให้ข้าวให้น้ำผมกินผมก็ไหว้ขอบคุณสิครับคือคุณลุงเขาจะเรียกผมว่าเฮียนะครับเรียกแฟนผมว่าเจนะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะครับเวลาแกมาถึงแกก็จะยกมือไหว้อีกนะครับเป็นการไหว้สวัสดีนะครับแล้วก็นั่งรอข้าวนะครับจนกว่าจะได้ข้าวกินและลูกจ้างผมก็จะรู้หน้าที่ดีนะครับเพราะว่าผมสั่งเอาไว้นะครับลุงมาก็เตรียมข้าวให้ลุงได้เลยและทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้เจอกับคุณลุงนะครับผมจะยกมือไหว้แกก่อนเลยนะครับแล้วก็ทักทายแกถามแกเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมและลุงก็ตอบกลับมาว่าก็ดีแต่ว่าไม่ค่อยมีงานทำเพราะว่าไม่ค่อยมีคนจ้างในส่วนเรื่องไม่มีคนจ้างผมก็พอเข้าใจอยู่ครับเพราะว่าแกอายุมากแล้วและผมคิดว่าถ้ามีคนจ้างลุงนะครับก็ต้องจ้างด้วยความแบบว่าอยากให้ลุงมีเงินใช้และก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่ลุงเอามะม่วงเอากล้วยเอาของอะไรมาให้ผมอยู่เรื่อยนะลุงบอกว่าคนที่จ้างแกให้มาเลยอยากเอามาให้ผมกินและผมก็รับเอาไว้นะครับไม่อยากเสียน้ำใจลุงและเรื่องครอบครัวของคุณลุงนะครับผมก็ไม่ทราบละเอียดมากนะครับแค่พอรู้ว่าลูกทำงานอยู่ต่างจังหวัดลุงแกไม่อยากรบกวนนะครับและภรรยาแกก็เพิ่งจะเสียไปได้สัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาและผมก็ไม่ทราบด้วยนะครับว่าลุงแกอยู่ตัวคนเดียวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าช่วงพักหลังนี้ลุงไม่ค่อยได้มาเอาข้าวที่ร้านผมนะครับและผมขอขอบคุณที่ติดตามถูกใจคอมเมนต์แชร์ขอบคุณครับ